สวัสดีครับผม อยู่กับ Valhalla Arena นะครับ Ragnarok Origin กันต่อนะครับ แหมคลิปนี้นะ เล่นกันได้แค่ 2 วันนะเสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ไกด์ใหม่ บิวใหม่นะครับ ตอนนี้เป็น Sorcerer เรียบร้อยแล้วนะครับ Mewvy มาดูบิว ตัวนี้กันแล้วกันนะครับ เป็น DPS นะ อันนี้ มีเครดิตของคุณเชอร์เล็กกับของ พี่หรอยมาด้วยนะครับนะช่วยกันบิวมา ช่วยกันบอกบิวมานะครับ ตอนนี้รวมกันได้ ค่อนข้าง แรงแบบว่า น่าประทับใจนะครับ แต่ว่าต้องมี sup เดินตามนะครับ ไม่มี sup ก็คือ ไม่รอดนะครับ ไปจะ ใส่อะไรกันบ้างนะครับมาดูกัน ขนนกครับขนนกนะครับ ช่องโจมตีนะ เปลี่ยนขนสีม่วงเป็น INT นะครับ แล้วก็ ช่องป้องกันก็เป็น Truth นะ ทั้งหมดเลยนะครับ ตราช่างก็ skill ตรงนี้ก็เป็น skill เวทเนาะที่บวกเวทนะครับ ทั้งหมดเลยครับ ช่องโจมตีเนาะ ต่อไปตรงสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ก็เป็นอันนี้เป็น M damage นะครับ20เนาะแล้วก็อันนี้ก็ PVP นะครับ แล้วก็ขนาดกลางนะครับ อันนี้ก็ป้องกันนะ Max PVP วัดกับ Max HP นะครับ rune นะครับ rune ตอนนี้จะใส่เหลือป้องกันไว้แค่2เม็ดนะครับ อันนี้แค่กันแบบว่าอาจจะหนีออกมาช่วงแรกๆ หรือว่าจะยืนสู้ได้ช่วงเวลา ไม่นานนะครับ เอา Fearless มาช่วยลด damage หน่อยนะครับ หรือว่าใกล้ตายก็มีเมาลัสมาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ damage ใส่เป็น Impale กับ Cosmic ไปเลยนะครับ แล้วก็ rune ก็ Frozen World แล้วกันนะครับ Frozen ปุ๊บเราเป็นสาย damage อยู่แล้วนะครับแป๊บเดียวน่าจะฆ่าได้นะครับ อาจทำให้เกมเปลี่ยนได้นะครับ rune อาชีพครับ Chaos Energy นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Sigil ต่อไปเนบูล่านะครับเนบูล่า ก็เอาไปปรับกันเองก็ได้นะอันนี้ผม อัพไว้ประมาณนี้นะครับ ใช้เป็น Spirit Kin นะครับ โอเค Nexus กับ Nexus Nexus ก็ skill ด้านล่างตามนี้นะครับ มี Element Shield นะครับ Element Amplification นะครับ Element Resonance นะ และ Spirit Blessing นะครับ อีกการหนึ่งใช้เป็นตีโล่นะ ตีโล่นะครับ ก็ ที่ใช้อยู่จะประมาณนี้นะครับ เน้นไปที่ M Damage กับ Slayer ทั้งหลายนะครับ เลยเนาะ ไม่เอาเจาะเกาะเนาะไม่เอาเจาะเกาะ นะประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนมาเนี่ย Vision นี่ขอเปลี่ยนเป็นDeduction นะครับ Single Target เนาะโบจะได้แรงๆนะครับ ไปต่อไปต่อนะครับ ป้องกันก็ไม่มีอะไรมากนะการแอดนะครับแอดแรงจริงๆเนาะ จุดนี้นะครับ อย่างน้อยเราโดนทีสองทีไม่ตายก็ ยังพอมีโอกาสสวนได้นะครับ โอเคสีเขียวนะครับเซตเนี่ยเราเน้น SP เนาะนะครับเราเน้น SP ก็เลยผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น SP นะครับเปลี่ยนชิ้นนี้ด้วยแล้วกันไหนๆเข้ามาละ ไป โอเคเรียบร้อยนะครับ Nexus ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โซฟอสครับโซฟอสอันนี้ผมยังหาที่ลงตัว ไม่ได้นะแต่ว่าใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับก็เน้นไปที่ลูกไฟนี้แล้วกันนะครับ บวกลด reduct ฝั่งตรงข้ามเนาะนะครับแล้วก็มีอันนี้บวก reduct เนาะเสือเอ้ยบวก damage นะครับโบนัสนี่ ก็คิเมล่านะครับ skill แรงเนาะแล้วอันนี้ทำให้ออกไวเนาะ แล้วก็ยืดเวลานะครับด้วยโฮลองลูกไฟเล็กไฟใหญ่เลยนะครับ ไป ไนติงเกลนะครับตอนนี้ใช้เป็น ไซโคลนนะครับไซโคลนนะแล้วก็ตัวหมาป่านะครับ option เป็น unstop เนาะเดี๋ยวเปลี่ยนเลยดีกว่า อันนี้มัน เผาลดลงนะครับ unstop ยังไม่ได้ปรับใช่ไหมโอเค งั้นผมจะเปลี่ยนเป็น วาลอดละกันนะครับวาลอดละกันเพื่อ ตีขนาดแรงขึ้นนะครับ หรือเอาเพนไปเลยดีกว่า เพนได้ไหม ขอปรับกันสดๆเลยละกัน unstop เป็นเพน2อัน ได้ตีเผามาเพิ่มอีก 16% นะครับไหนๆจะเน้นตีแล้วนะครับ ไป Thailand นะครับ Rampage Warlord Offensive นะครับ นะเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเซตบิวผม ส่วนอาวุธนะครับใช้เป็น strategy นะครับ นี่ เราเน้น SP เยอะๆนะครับเพื่อจะให้ M damage เราดันให้ได้สูงที่สุดนะครับสูงสุดได้ตั้ง 55,000 นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงหรอก โล่ครับโล่ ใช้เป็น Lies นะครับ อินไปเลยนะครับ M Attack In นะ ชุดเสื้อครับชุดเสื้อเปลี่ยนเป็น ใช้เป็น Serpent นะครับชุด Serpent ยิ่งอินเยอะยิ่งได้ M damage เพิ่มนะครับเนี่ยเป็นเซต Serpent เลยนะครับ โอเค มาในบิวแล้วบิวประดับด้วยเลยแล้วกันนะครับ บิวประดับจะใช้เป็นSparkling Night นะครับ Sparkling Night ก็คือ ยิ่ง SP เยอะเท่าไหร่นะครับ M bonus บวกเพิ่มสูงสุดนะครับไม่เกิน 30% นะครับ 30% อันนี้มันได้ max อยู่แล้วนะครับเพราะว่า500ได้1ใช่ไหม SP เราเกินอยู่แล้วนะครับตัวนี้ โอเค Sparkling Night สองข้างเลยนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เด็กครับผมแน่นอนเราไปใช้เป็นโจมตีเลยนะครับ แบบว่าโจมตีสุดตัวนะ ถ้าตายก็ให้คนชุบเอานะครับ หมดแล้วปะตรงนี้อันนี้เด็กนะครับ มาแฟชั่นครับแฟชั่นใส่เป็น นี่นะหัวเหลืองนะครับตีแรงๆนะครับ M damage เยอะๆนะครับ ส่วนหน้าใส่เป็น นะ Northern นะครับ Northern Flower Seal นะครับ หัวเป็นชื่ออะไรนะนี่ Zesty นะครับ Twin Tail นะครับ ปากใส่นกหวีดนะครับปากใส่นกหวีดไปนะครับ เหมือนจะไม่มีอันอื่นที่ M damage เยอะๆนะครับ ใส่ในการเพิ่มไซส์ไปด้วยนะครับ หลังครับ M damage นะครับใส่เป็น ปีกแดงนะครับ ชุดเป็นชุดแดงเลยนะครับบวก นี่นะ INT เราเกิน400อยู่แล้วนะครับ non status damage 20% นะครับ โอเคบิวเรียบร้อยการ์ดครับมา การ์ดที่หัวจะใส่เดี๋ยวเอาสมุดก่อน สมุดใส่เป็น2เหมืองนะครับหรือใครจะให้ได้ก็น่าจะได้เช่นกันนะครับ โลกผมใส่เป็นทริฟฟิงนะการขนาดกลางนะครับเสื้อครับคีเมล่าครับ จริงๆอาจจะเปลี่ยนเป็นกลางขาก็ได้นะครับเพราะเราตีแรงเนี่ยอาจจะ มีเลือดไปช่วยนะครับในการแอดก็ได้นะ ก็ลองใช้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลองก็ได้อันนี้ ถ้าคุมครับใส่พูล็อกนะพูล็อกกับธนาทอสนะครับ จะใส่อันนี้มันก็จะ มันน่าจะแรงขึ้นแหละนะครับแต่ว่าอาจจะเล่นลำบากกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับเอาเนี่ยใส่เนี่ยมองเห็นแอดด้วยนะครับอันนี้ถึกด้วยนะธนาทอสถึกขึ้นเยอะมากนะครับ อาจจะโดนแอดไม่ตายเพราะว่าธนาทอสได้เลยนะครับ ส่วนรองเท้าครับใส่เป็นเงือกใบหนึ่งนะครับใส่เสือใบหนึ่ง เราอาจจะต้องใช้ กำลังขาในการวิ่งนะ ถ้าวิ่งติดวิ่งอะไรนี่เดี๋ยวตามไม่ทันนะครับใส่เสือแล้วกัน ประดับครับใส่ รูดอฟ2ใบนะครับ และ บอนนี่1นะครับกับแรงกิจเนาะอันนี้เอาไว้กันตายได้อยู่นะครับ3วิป่ะ3หรือ6วิวะ ขอกดดูสิ1วิอ่ะได้1invisible 1วินะครับเปิดเลือดเด้งเนาะ ส่วนหัวครับ นี่เลยของดีนะครับบวก SP ด้วยนะครับใครไม่กลัวสตันก็ใส่2ใบได้เลยนะ ผมเอาไว้ ใบหนึ่งแล้วกันนะขอการสตันหน่อย มันได้ SP ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนหน้าครับมีไววิชใบหนึ่งนะครับกับโฮมกรีน ส่วนปากครับใส่ นี่เลยนะครับ3ตัวนี้เรียกว่าอะไรเหมือนที่เราเจอตอนแรกปะที่เป็น คนแนะนำเราจับบาโฟไปย่างอะไรทั้งหลายเนี่ยชื่อว่าอะไรวะเนี่ยการ์ด บาโฟเมตเนี่ยเทอร์มิเนเตอร์ไอ้คีโม3คนอะตอนแรกอะ แต่เขาอาจจะ ของจริงก็ได้นะ ใส่เขา2ใบเลยนะครับ บวก M damage นะอันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะเหล่าบาโฟเมตเทอร์มิเนเตอร์ทั้ง3คนนะครับ หลังครับทานทอสเลยนะครับ2ใบ PVP โบนัสนะครับ Damage Demi Human นะครับ2ใบเลย ชุดครับ Salamander 1ใบนะครับ Salamander นี่ก็ได้ทั้ง ลดเลือดนะลดเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม Global Cooldown ให้เขาด้วยนะครับ ก็อีกใบหนึ่งเป็น Lajes นะครับ Lajes Elemental Skill Damage นะครับ ได้การคีนิดหน่อยนะ อาจจะทำให้เรา เอาตัวรอดได้นะครับ นะ stat ครับ stat ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ AGI Vit INT นะครับที่เหลือก็ Dex กับ Luck ก็ได้นิดหน่อยนะครับเอา M Attack เนาะ skill นะครับ skill น่าจะตามนี้เลยนะครับไม่น่ามีอะไรนะ โอเคตั้งค่าก็ auto ก็ตั้งแค่นี้ครับ นะมี Welcome นะครับ Invoke Spirit เนาะ แล้วก็ Auto Cast นะครับแล้วก็ Attack ก็ธาตุที่จะใช้เป็น น้ำนะธาตุน้ำนะครับ นะใช้เป็นธาตุน้ำนะครับเพราะว่าธาตุน้ำ มี เพิ่ม global cooldown ของเป้าหมายอีกด้วยนะครับ อันนี้น่าจะแบบว่า เพิ่มจากของ Salamander ได้อีกเนาะนะครับ ก็อาจจะกลายเป็นเพิ่มสัก 30% อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เวลาโดนตีครับทำให้เราเอาตัวรอดได้เพิ่มขึ้นนะครับเขาไล่ skill ได้ช้าลง ใบเฟืองนะครับ เฟืองก็ โอเคตอนนี้ผมใช้เป็น Muscle Box นะครับกับ Transcendent เนาะนะครับบวก M Attack อีกตอนใช้สมุดนะครับ Call Overload ครับกับ Cobalt Boost นะครับอันนี้ขาดไม่ได้นะครับอีกอันหนึ่งเป็น เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนละเพราะว่า Crisis Resistance อาจจะไม่ได้ใช้แล้วครับเพราะอันนี้เราใช้เป็น สายโจมตีเนาะเปลี่ยน Bloodthirst เลยนะครับ Bloodthirst เลยแล้วกันนะครับให้ ละลายเกาะเขาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ โดนแน่ๆเพิ่มอีก 15% นะครับ Bloodthirst Prophetic Spell นะครับ โอเคน่าจะครบถ้วนนะครับ นะแต่ตอนนี้ยืนเมืองยืนเฉยนะครับ M damage โบนัส824นะครับ เวลาไป บิวใช่ไหม ให้เราเปลี่ยน หรือใครจะทำเฟืองเพิ่มก็ได้นะครับแต่ผมกดเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยน option นะครับเป็น Element Growth นะครับ Change option to Element Growth แล้วก็ กดใบน้ำไปนะครับแล้วก็ เปลี่ยนกลับนะครับ Reset นะ Element Growth อย่าลืมนะครับห้ามลืมนะห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ นี่นะเราก็จะอยู่ได้1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บัฟไปเหนือกดไปนะครับก็นี่การ add นะครับ บวก INT นะครับกดได้นะนี่ ก็เด้งเลือดนะครับ ตีเร็ว วิ่งเร็วนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะต้องเลือกเอานะครับใครอยากจะใช้ตรงนี้ก็ได้กันคนเพิ่มกับตี ขนาดกลางนะครับขนาดกลาง กันกับตีเพิ่มนะครับหรือจะเป็นเอา M damage ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้ M damage อยู่ที่829นะครับ สมมติใช้อันนี้ ยืนเมืองจะเป็น844เลยนะครับค่อนข้างสูง มากอยู่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสัตว์เลี้ยงก็ แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าตัวเนี่ยถ้าหมามันได้ตีเนี่ยมันจะทำให้ เราเร่ง damage เพิ่มได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เขาแบบเดินไม่ออกอะไรเงี้ยเนาะ ว่าก็ตัดหิวนะครับอันนี้ก็ช่วยให้ ทีมถึกขึ้นด้วยนะครับมิโกะก็ดึงเนาะ อุ้ยลืมออฟแมวครับออฟแมวตอนนี้เป็น สายตีสุดๆละกันนะครับ หัวนะครับ PVP เนาะ INT นะครับอันนี้เป็น SP 3 ช่อง SP 3 ช่องนะหน้ากับปากนะครับ SP 3 ช่องเลย ชุดครับกัน cri นะ cri damage resist นะครับกับ SP SP cri damage resist SP SP นะครับโล่และรองเท้าก็เช่นกันนะครับ ผ้าคลุมครับ3 INT ครับผม นะ ไม่แรงให้รู้ไปนะครับ Magic Boon Magic Attack นะครับทั้ง3ชิ้นนะครับประดับกับอาวุธ หลังครับ INT นะครับ PVP ชุดก็ INT PVP นะครับตอนนี้ ค่า SP เรานะครับ 45,438 นะครับเราได้ M damage มหาศาลจากค่า SP ตรงนี้นะครับ ยังได้อีกนะเพราะว่าสมุดมันmaximum ที่ 55,000 นะครับ อ่ะเผื่อมีใคร มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอย่าลืมใช้เนี่ยนะ Dispel ก็สำคัญนะครับ ก็วางน้ำก็ slow ได้ด้วยนะครับ แล้วก็หมั่นใช้ Mana Fix นะครับผมก็ยังไม่ค่อยชินเหมือนกันเนาะ เพราะ SP เราก็จะหมดเร็วมากนะครับแล้วก็ได้ stun คู่ต่อสู้ด้วยนะ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับ Sorcerer สาย หวดนะครับรับรองว่า แรงจริงนะครับลองแล้วนะครับ แต่ว่าหา sup ดีๆนะครับพระข้างกายแดงข้างกายต้องมีนะครับ นะโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ อาทิตย์หน้านะจะมีอาชีพอะไรมาให้ลอง เดี๋ยวว่ากันนะครับไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับเจอกันนะครับ สวัสดีครับ